ทุกคนวันนี้มาทำไข่เจียวแหนมกับส้มตำกันนะคะ แฟนกำลังปอกมะละกอค่ะ อันนี้เราไข่เจียวแหนม เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราปรุงแล้วนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวรสดี น้ำตาลนิดนึง แต่วันนี้ขอใส่น้ำมันหอยหน่อยนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าเราเป็นไข่เจียวแหนมไง โอเคค่ะทุกคน นี่จ้า กินกับทาคุมิก็อร่อย กินกับซอส กินกับแม็กกี้ก็อร่อย แต่วันนี้เรากินกับส้มตำ นี่ค่ะทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ไข่เจียวแหนม เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วก็ตำส้มตำกันเลยนะคะ นี่ น่าทานไหม ไข่เจียวสี่ฟอง แล้วก็อันนี้สูตรนะคะ ไข่เจียวสี่ฟอง แล้วก็ อ่า แหนม แหนมหนึ่งชิ้น แต่เราห่อเอานี่ใส่ก่อนดีกว่า ให้น้อง ให้ เอากระดาษทิชชู่ให้น้อง ซับน้ำมันก่อนดีกว่า เพราะช่วงนี้แฟนเราไดเอทอยู่ เราทำกับข้าวอร่อยทุกคน นางอ้วนมาก นางบอกให้เราไปเปิดร้าน ปึ้ง ทุกคนมา วันนี้พริกเราหมด เราก็เลยเก็บมาจากข้างล่างตึกกระเทียมก็หมด เอาหอมแดงตำ เอาแบบ ทำกันแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ นี่ก็ตามด้วย ผงชูรส ผงเอลซ่า ขอไอ้นี่หน่อย ช้อนหน่อย ช้อนยาวสิคะ โอเค น้ำปลานิดหนึ่ง ที่บ้านเรากินเป็นน้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะคะ สามีบอกว่าชอบมาก ปลาร้า สองทัพพีครึ่งครึ่งสองทัพพี น้ำตาลมะพร้าวนิดเดียวค่ะเพื่อนๆไม่เยอะ เราแค่แตะไปไป นิดเดียวค่ะเนี่ย ก็ใส่น้ำมะนาวลงไป น้ำไอ้นี่เพิ่มอีกสัก ขอชิมก่อนนะคะ อืม ปัวมาก เพื่อนๆลองไปทำดูนะ ปกติแบบเราใส่กระเทียมกินกับส้มตำใช่ไหมลองไปใส่หัวหอมดู คือแบบว่า โซะมากค่ะเพื่อนๆ เขาทำไหน
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
เผ็ดไหมพริกแค่นั้น
ได้นะคะ ที่แค่นี้ก็รสชาติโอเคอยู่ กินเผ็ดบ้างไม่เผ็ดบ้าง อืม อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ขอช้อนนะคะ ขอจานเลยค่ะ ปึ้ง ไข่เจียวแหนม ส้มตำปุส้มตำปลาร้า ทุกคน น่าทานมากค่ะ ทุกคนกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ นี่ ก็มีส้มตำ ส้มตำแบบบ้านๆของเราเอง คนดู น่าทานมาก แล้วก็มี อ่า ไข่เจียวแหนม สี่ฟอง แหนมหนึ่งชิ้น นี่ถ้าไปซื้อเขากินนี่ หกไม่ห้าหกสิบเลยนะคะเพื่อนๆ เฉพาะไข่เจียวนะ แล้วก็มีอันนี้เป็นพวกซอส ของ High Tomato Ice and พริกไทย Pepper แล้วก็ ซอสถั่วเหลืองค่ะ นี่ก็ข้าวจึ้งๆเลย ข้าวหอมมะลิ โอเคค่ะ Enjoy ค่ะ เราไปทานข้าวก่อนนะ อืม